สวัสดีค่ะ ภัทรวิภา สิงหชัย ม.3/11 เลขที่ 20 วันนี้จะมานำเสนอท่ารำรำวงมาตรฐาน 10 เพลง 17 ท่ากันนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูท่ารำกัน เราจะมาพูดถึงความเป็นมาของรำวงมาตรฐานกันค่ะ รำวงมาตรฐานมีวิวัฒนาการมาจากรำโทน รำโทนเป็นการร้องและรำของชาวบ้าน เป็นการรำรอบๆครกตำข้าวที่คว่ำเอาไว้ หรือการรำเป็นวงกลม การรำโทนนะคะจะไม่มีแบบแผนจะเน้นความสนุกสนานค่ะ ต่อมาในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม เขาได้สังเกตถึงความสัมพันธ์ของรำโทน จึงสั่งให้ศิลปากรนะคะ ได้ไปเปลี่ยนชื่อจากรำโทนเป็นรำวงมาตรฐานค่ะ แล้วก็ได้สร้างเนื้อเพลงทำนองและท่ารำเฉพาะเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้เป็นแบบแผนยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปเราไปดูท่ารำกันเลยค่ะ เพลงแรกนะคะ ชื่อว่าเพลงงามแสงเดือน งามแสงเดือนนะคะ จะใช้ท่าสอดสร้อยมาลาค่ะ นี่นะคะ เพลงที่สองค่ะ เพลงชาวไทยจะใช้ท่าชักแป้งผัดหน้าค่ะ เพลงที่สามค่ะ เพลงรำซิมารำจะใช้ท่ารำสายค่ะ เพลงที่สี่ค่ะ เพลงคืนเดือนหงาย เพลงคืนเดือนหงายนะคะ จะใช้ท่าสอดสร้อยมาลาแปงค่ะ เพลงที่ห้าค่ะ เพลงดอกไม้ของชาติ ท่าที่ใช้นะคะ ชื่อว่าท่ารำยั่วค่ะ เพลงที่หก เพลงดวงจันทร์วันเพ็ญ เพลงนี้นะคะจะมีสองท่าที่ใช้ค่ะ ท่าแรกนะคะ ท่าแขกเต้าเข้ารังค่ะ อีกท่าหนึ่งคือผาลาเพียงไหล่ค่ะ เพลงที่เจ็ดค่ะ เพลงหญิงไทยใจงาม เพลงนี้ก็จะใช้สองท่าเหมือนกันนะคะ ท่าแรกที่ใช้ก็คือท่าพรมสีหน้า อีกท่าหนึ่งก็คือยุงฟ้อนหางค่ะ เพลงที่แปดค่ะ เพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้า เพลงนี้ก็มีสองท่าเหมือนกันค่ะ ท่าแรกนะคะก็คือท่าช้างประสานงา ส่วนอีกท่าหนึ่งก็คือจันทร์ทรงกลดแปงค่ะ เพลงที่ 9 ค่ะ เพลงยอดชายใจหาญ เพลงนี้จะท่าผู้หญิงผู้ชายไม่เหมือนกันนะคะ ท่าผู้หญิงจะชื่อว่าชะนีร่ายไม้ ส่วนผู้ชายจะชื่อว่าเจาะเพิงการค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมา สอนท่าชะนีร่ายไม้ค่ะ เพลงที่ 10 นะคะ เพลงบูชานักรบค่ะ เพลงนี้ท่าผู้หญิงและท่าผู้ชายจะไม่เหมือนกันนะคะ ท่าผู้หญิงชื่อว่าท่าขัดจังนางและล่อแก้ว ท่าผู้ชายชื่อว่าท่า จันทรงกฎและขอแก้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมาสอนท่าขัดจังนางและล่อแก้วของผู้หญิงกันค่ะ ขอบคุณค่ะ